เอาพลิกดูหนังสืออีกเล่มหนึ่งก็มีแค่นี้กูไม่เห็นมีท่ายองๆเลย อ้าวมึงโง่ซะแล้วแสดงว่ามึงไม่เข้าใจ มึงลองอ่านดูดีๆเขาไม่ได้บอกแต่กูต้องบอกเพราะมันมีโดยใน อันนี้มันซุ่มซ่อนต้องตักเดตต้องตักเดตตักดีรูฮูต้องสมมุติขึ้นมาทีนี้เวลาเขาเรียนฟิกกอนี่ครูเตฟเขาก็จะบอกไงนักเรียนก็นั่งขำโตยอนี่เขาเรียกโตยอ สองโตยอนี่มาสอนปอเนาะเราเนี่ยกุศวะรวนหมดเลยสอนอาบน้ำยกหะดัษใหญ่เขาบอกว่าต้องมีสองท่า มีท่ายืนกับท่านั่งยองๆถ้าใครไม่นั่งยองๆเนี่ยไม่ซอกการอาบน้ำยกหะดัษใหญ่เอางงนักเรียนอ่านหมดเลย ฟัรดูของการอาบน้ำยกหะดัษใหญ่มี3ประการหนึ่งเนียดพร้อมกับน้ำถูกส่วนแรกของร่างกายเนียดคือตั้งใจว่าเราอาบน้ำยกหะดัษใหญ่หรือเนียดว่าอาบน้ำวาญิบหรือเนียดว่าอาบน้ำยกเฮดนิฟาสวิลาดะจุนุบแล้วแต่เหอะ เมื่อน้ำถูกส่วนแรกของร่างกายเนียดเลยแต่ถ้าเราไม่เนียดตอนนั้นมันโดนร่างกายไปก่อนไอ้ส่วนที่โดนไปก่อนที่ยังไม่มีการเนียดตอนนั้นยังไม่นับต้องมาราดใหม่ สองต่อมา อิมรอรุลยาไดนี่ต้องเอามือผ่านไป บนอะไรอะลัลญาซาดีบนร่างกายแปลว่าน้ำของเราเนี่ยที่เรารดมาต้องผ่านไปบนร่างกายภายนอกทั้งหมด แล้วประการที่สามก็คืออิซาลาตุนนะญาซาอินกานัสซีญาซาดีต้องขจัดนะญิสออกถ้าหากมีนะญิสอยู่ที่เรือนร่างแม้เรื่องนี้จะมีการขิลาฟ ระหว่างอิบนุฮะญัรกับท่านเชคชิฮาบุดดีนอัลรอมลีก็ตามแต่เอาละเรื่องนะญิสที่เขาขัดกันคือนะญิสฮุกมีไม่ใช่นะญิสไอนีถ้าเป็นนะญิสมีตัวตนวาญิบต้องขจัดออกจากร่างกายก่อนที่จะมีการอาบน้ำยกหะดัษใหญ่ท่านอาบไปโดยใช้น้ำเดียวกันล้างนะญิสด้วยอาบน้ำยกหะดัษใหญ่ด้วยติยาดอซอมันดีไม่ซอกการอาบน้ำยกหะดัษใหญ่ ต้องขจัดนะญิสที่มีตัวตนออกไปก่อนให้สะอาดก่อนและหลังจากนั้นเพิ่งเนียดอาบน้ำยกก็เห็นมีแค่นี้นี่หว่า เอาพลิกดูหนังสืออีกเล่มหนึ่งก็มีแค่นี้กูไม่เห็นมีท่ายองๆเลย อ้าวมึงโง่ซะแล้วแสดงว่ามึงไม่เข้าใจ มึงลองอ่านดูดีๆเขาไม่ได้บอกแต่กูต้องบอกเพราะมันมีโดยใน อันนี้มันซุ่มซ่อนต้องตักเดตต้องตักเดตตักดีรูฮูต้องสมมุติขึ้นมาเพราะมันมีโดยในอะไรเลยอยู่ตรงไหนในฟิกก็เขาจะบอกไว้ น้ำจะต้องทั่วอวัยวะในร่างกายทั้งหมดที่เป็นส่วนภายนอก นี่แหละตัวเนี้ยคำว่าภายนอกไปดูกฎหมายให้ดีตอนท่านยืนน่ะมีอวัยวะภายนอกบางส่วนมันหุบไปตอนที่เรายืน ขอโทษนะโดยเฉพาะยิ่งสุภาพสตรี ถึงได้บอกว่าเรื่องอย่างนี้ท่านอย่าอาย ถ้าคิดจะมีเลือดกับเขาแล้วก็ขอร้องอย่าอาย ถ้าคิดจะมีเลือด ถ้าอย่างนั้นก็ไปเย็บ อย่าให้เลือดออก จะได้ไม่มีปัญหา แต่ถ้าคิดจะมีเลือดออกมาก็อย่าอายที่จะต้องถาม แล้ว wajib dan wajib atas suaminya dan ibu bapaknya mengajarkan akan anaknya dan isterinya hukum haid dan nifas dan wiladah เขาต้องสอนตำราทุกเล่มจะบอก วาญิบบนสามี วาญิบบน ibu bapa พ่อแม่ วาญิบอะไร Bahwa mengajar ia เขาจะต้องทำการสอน akan anaknya ลูกของเขา dan isterinya ภรรยาของเขา akan hukum haid หลักการของวิชาว่าด้วยเรื่องเฮดอาบน้ำยังไง นี่แต่งงานกันพัวมาประจำเดือนไม่เคยรู้เรื่องเลยสาดน้ำโครมโครม หมดตุ่มเลยเล่นน้ำที่ไหนได้อาบน้ำยกฮะดัษใหญ่ยังไม่ซอเลยรู้เปล่าตอนเรายืนเนี่ยมีอวัยวะภายนอกบางส่วนมันหุบเข้าไป เลยต้องนั่งยองๆเพราะฉะนั้นอวัยวะภายนอกเขาพิจารณายังไงบางส่วนถ้าเรานั่งยองๆเนี่ย ท่านลองนั่งเลย ถ้าไปดูในฟิกเล่มใหญ่ๆที่มีการอธิบายเขาจะบอกว่าเวลาที่เรานั่งถ่ายกอดอฮาญะห์แปลว่านั่งอุจจาระปัสสาวะปลดทุกข์น่ะเรานั่งท่านั้นน่ะนั่งส้วมนั่งไม่ใช่ส้วมชักโครกนะท่านั่งยองๆที่ปั๊มปตท.ถ้านั่งท่านั้นส่วนใดเผยออกมาส่วนนั้นคืออวัยวะภายนอกวาญิบต้องถูกน้ำทั้งหมดเพราะฉะนั้นยืนอาบมันหนีบมันหุบมันหายมันไม่อยู่ ฟิกอฮ์ นี่ชะรีอะห์ไม่เรียนได้ยังไง ละเอียดแม้กระทั่งของหุบมึงต้องสมมุติขึ้นมาอีก แล้วบอกว่าจะไม่เรียนจะเข้าใจเอาเอง